สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะพบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดไม่ได้นะคะแม่แม่น้องน้ำก็ขอทำเป็นคลิปกันแล้วกันนะคะ <laughs> เพราะว่าช่องของเรายังมีปัญหาอยู่นะคะแม่แม่ ก็พี่ดาวก็อยู่ด้านนอกนะคะ ในตอนกลางวันนี้จะอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ถ้าตอนกลางคืนนี้ก็จะมาอยู่หลักด้านนอกนะคะ คุณพ่อก็เอาสับปะรดมาให้อาบน้ำนะคะ ก็ทำแผลนะคะแม่แม่ก็จะเป็นน้องน้ำทำแผลให้นะคะ ก็ถ้าน้องน้ำไม่ยุ่งก็น้องน้ำเก็บหลักนะคะแม่แม่ก็ช่วยกับคุณพ่อด้วยนะคะนี่พี่ดาวไปกินต้นสับปะรดนะคะแม่แม่ ก็คิดถึงแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ ก็น้องน้ำก็จะไม่แจ้งข่าวแม่แม่ด้วยนะคะ ว่าช่วงนี้นะคะ ช่องพี่ดาวยังไลฟ์ไม่ได้นะคะแม่แม่ ก็รอประมาณเจ็ดวันเลยค่ะ ประมาณวันที่ยี่สิบเก้านะคะ จะลองไลฟ์ดูนะคะ แต่น้องน้ำนะคะ ก็ได้ลองปรึกษาทางช่องใหญ่แล้วนะคะแม่แม่ ครู ก็บอกว่า บางช่องก็หนึ่งสัปดาห์ บางช่องก็ บางครั้งก็สองสัปดาห์นะคะ บางครั้งก็เป็นเดือน บางครั้งก็สามเดือนนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะแม่แม่น้องน้ำก็จะ เข้าไปให้นะคะ คุณครูดูให้นะคะแม่แม่ ว่าเพราะว่าน้องน้ำก็กลัวไม่ทันวันงานด้วยนะคะ กลัวไม่ทันวันงานด้วยนะคะ ก็อยากให้แม่แม่นะคะ ก็คิดถึงแม่แม่ด้วยนะคะ คิดถึงในทุกๆวันนะคะแม่แม่เพราะว่าแบบเคยได้ ลูกๆเคยได้ไลฟ์นะคะ เคยได้ไลฟ์ถ้าแบบช่วงเช้าไม่ได้ไลฟ์ก็ได้ไลฟ์ช่วงเย็นนะคะแม่ๆถ้าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์พรุ่งนี้ก็ได้ไลฟ์อย่างนี้นะคะ แต่นี่คือแบบไม่มีโอกาสได้ไลฟ์เลยนะคะ มีแต่ทำคลิปนะคะ แต่ก็คือแบบอยากพูดคุยกับแม่ๆเลยค่ะ บรรยากาศสดๆนะคะ คิดถึงด้วยนะคะ คิดถึงแม่ๆทุกๆท่านนะคะ แม่ๆก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แม่ๆคิดถึงลูกสาวกันไหมนะคะ ลูกสาวคนสวย เลี้ยงง่าย <laughs> เลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากเนาะลูกสาวแม่แม่นี่ มีแต่กินอย่างเดียวนะคะ อยู่กับคุณพ่อนี้คุณพ่อนี้ตามใจมากๆนะคะแม่แม่ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ลมเย็นสบายนะคะแม่แม่อยู่ข้างนอก ก็มีเพื่อนเยอะเลยนะคะ เพื่อนอยู่ข้างนอกนะคะ เยอะเลยนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะแม่แม่เดี๋ยวน้องน้ำก็จะพาแม่แม่นะคะ ไปดูเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆดูยืนกิน มีความสุขมากมอง มองกล้องน้องน้ำไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ มองกล้องทำไม พี่ดาว คิดถึงแม่แม่หรอฮะ มองกล้องทำไม ดูสายตานะคะนั่นแหละ ดูค่ะ <laughs> มีชำเลืองมองด้วยนะคะ <laughs> อืมมีความสุขมากนะคะ ดูลูกสาวแม่ๆนะคะ กินนะคะ ทั้งหูทั้งหางเลยค่ะ มีความสุขกับการกินนะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะพาแม่ๆนะคะ ไปหาเพื่อนๆพี่ดาวนะคะ แม่ๆไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆนะคะ แม่ๆก็ตอนนี้ก็ น้องช้างนะคะ ก็เริ่มเข้าบ้านกันแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นโมเบลนะคะโมเบล ครอบครัวของโมเบลนะคะ ก็มีลูกชายบวชด้วยนะคะ เข้านาคนะคะ เข้านาคกับนาคโจ้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นนาคโชคนะคะแม่แม่โมเบลนะคะโมเบลก็จะเป็นนาคโชคนะคะ เข้านาคเหมือนกัน บวชปีนี้เหมือนกันนะคะ ครอบครัวของนาคโชคนะคะแม่แม่ครอบครัวของโมเบลนะคะ ก็มีลูกชายบวชเหมือนกันนะคะแม่แม่ชื่อว่านาคโชคนะคะ นี่โมเบล อันนี้ก็จะเป็นพังดอกคูณนะคะแม่แม่พังดอกคูณนี้ครอบครัวดอกคูณนะคะ ก็มีลูกชายบวชเหมือนกันนะคะแม่แม่พังดอกคูณก็มีลูกชายบวชเหมือนกันนะคะอ่า ชื่อว่านาคก๊อฟนะคะแม่แม่นาคก๊อฟนะคะ ก็ครอบครัวดอกคูณก็มีลูกชายบวชเหมือนกันนะคะแม่แม่นาคก๊อฟนะคะดูดูเล่นนะคะ นี่ดอกคูณ ส่วนยืนโยกนะคะแม่แม่ก็จะเป็นพังดีวานะคะ ดีวานะคะ แล้วก็จะเป็นแม่มูลนะคะ พังดีวาแล้วก็แม่มูลดู คุณยายดีวายืนโยกนะคะแม่แม่อ้วนมากนะคะคุณยาย คุณยายดีวานะคะ พังดีวาถัดไปนั้นก็จะเป็นพังแม่มูลนะคะ นางก็จะพาขับรถไปดูอีกนะคะฝั่งนู้นนะคะแม่แม่ ฝั่งนู้นเป็นใครนะคะ บรรยากาศในยามเย็นนะคะแม่แม่โอ้ยคิดถึงนะคะ ถ้าโทรศัพท์ไลฟ์ได้นี่ก็คงจะไลฟ์ให้กับแม่แม่ได้รับชมแล้วนะคะ นี่พี่ดาวก็จะมี แบบมีเพื่อนๆนะคะแม่แม่ก็มีเพื่อนๆนะคะ ก็คือแบบไม่ได้ผูกข้างนอกเชือกเดียวนะคะมีเพื่อนๆเยอะเยอะเลยนะคะนี่ ว้าวมีคนรู้ใจด้วยนะคะแม่แม่ฝั่งนี้ <laughs> มีคนรู้ใจลูกสาวแม่แม่ด้วยนะคะ มีพี่ด้วยพี่คนรู้ใจนะคะ นี่พี่บุญเพิ่มโอ้ ถ้าถ้าปล่อยไปหาพี่ดาวนี่เอาเข้าบ้านยากเลยนะคะนี่พี่บุญเพิ่มนะคะ นี่อันนี้เข้าใกล้ได้นะคะแม่อันนี้น้องน้ำกล้าเข้าใกล้ได้นะคะนี่พี่บุญเพิ่มนะคะ นี่ นี่จะเป็นพี่นะคะแม่แม่พี่บุญเพิ่มนะคะติดกันเหมือนกันนะคะพี่บุญเพิ่ม ดูเคี้ยวหญ้าแม่แม่ ดูเวลากินหญ้านะคะเขากินแตกต่างจากพี่ดาวมากนะคะนี่ กินแตกต่างจากพี่ดาวมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นพังบุญเพิ่มแล้วก็นี่ค่ะถัดไปนะคะสาวปูเป้คนสวยนะคะแม่แม่นางสาวไทยนางงามนะคะสาวปูเป้นะคะสาวขายาวนะคะแม่แม่หุ่นนางสาวไทยนะคะอันนี้ก็ติดพี่ดาวเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้ก็ติดพี่ดาวเหมือนกันค่ะ นี่นะคะแม่แม่ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีน้องช้างนะคะกลับบ้าน แล้วนะคะแม่แม่ก็เริ่มเริ่มที่จะทยอยนะคะเพราะว่า ฝนตกช่วงนึงนะคะเขาก็เข้ามาทำนากันด้วยนะคะแล้วก็งานบวชก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ นี่ เราก็จะกลับไปหาพี่ดาวนะคะแม่แม่กลับไปหาพี่ดาวนะคะนี่ทุ่งนา เขาก็เหมือนกับเริ่มกลับมาทำนานะคะ นี่แม่แม่มองไปก็ เหมือนกับจะเห็นน้องช้างนะคะ นี่ เดินไปก็จะเห็นน้องช้างนี่มองไปนะคะแม่แม่เดี๋ยวไปหาพี่ดาวกันค่ะ นี่มาถึงลูกสาวคนสวยแล้วนะคะแม่แม่มาถึงลูกสาวคนสวยแล้วค่ะ โอ้คุณพ่อให้ย่าเยอะเลยนะคะแม่แม่ให้แบบจุใจมาก ลูกสาวแม่แม่ไม่ผอมแน่นอนนะคะคุณพ่อให้แบบจุใจมากๆเลยนะคะ เป็นไงคุณนายอร่อยไหม มีเพื่อนๆอยู่รอบๆด้วยนะคะแม่แม่ ไม่ต้องห่วงลูกสาวนะคะ เพื่อนๆเยอะนะคะ ก็เพื่อนๆก็เหมือนกับ บางเชือกก็คือแบบตอนกลางวันก็ผูกอยู่ที่บ้านเหมือนกันกับพี่ดาวนะคะแม่ๆตอนกลางวันก็เข้าบ้านนะคะส่วนตอนเย็นก็จะออกมาผูกข้างนอกนะคะ จะได้ไม่เครียดด้วยนะคะ แล้วก็ก็ เรื่องช่องนะคะแม่แม่พรุ่งนี้น้องนับก็จะไปให้ช่องใหญ่ดูให้นะคะจะให้คุณครูดูให้นะคะแม่แม่ว่า จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวน้องน้ำก็จะมาแจ้งข่าวแม่แม่อีกทีนะคะแต่เมื่อเมื่อวานนะคะก็ไปให้คุณปู่ในหมู่บ้านดูให้นะคะคุณปู่ก็ทำ YouTube เหมือนกันนะคะคุณปู่บอกรออีกเจ็ดวันนะคะแม่แม่แล้วก็คือแบบ <laughs> ก็ปรึกษานะคะแม่แม่ปรึกษาหลายๆที่นะคะปรึกษาหลายๆที่นะคะก็พรุ่งนี้ก็จะเข้าไปที่ตากลางนะคะไปให้ช่องใหญ่ดูให้นะคะแม่แม่ให้คุณครูดูให้นะคะแล้วก็น้องน้ำก็ต้องขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแม่แม่นะคะที่ให้คำแนะนำนะคะขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะที่ให้คำแนะนำนะคะคอยให้กำลังใจนะคะแม่แม่ก็เหมือนกับ ติดต่อสอบถามนะคะมาให้กับน้องน้ำนะคะคอยให้คำแนะนำนะคะขอบพระคุณแม่ๆนะคะเวลาที่มีเรื่องลำบากนะคะแม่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 ๆก็เหมือนกับคอยช่วยเหลือนะคะคอยให้คำแนะนำนะคะแม่แม่ก็จะบอกว่าทำคลิปบ่อยๆรอก็แล้วกันนะคะช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปนะคะแม่แม่ที่จะให้แม่แม่ได้รับชมกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ช่องยังไลฟ์ไม่ได้นะคะน้องน้ำก็ภาวนานะคะขอให้ไลฟ์ได้ก่อนวันงานนะคะแม่แม่แต่พรุ่งนี้รู้กันค่ะแม่แม่ว่าจะไลฟ์ได้ก่อนวันงานหรือว่าจะได้เปิดช่องใหม่นะคะก็ฝากแม่แม่ด้วยนะคะฝากแม่แม่เข้ามาให้กำลังใจลูกๆด้วยนะคะแม่แม่อย่าหายไปไหนนะคะลูกสาวยังอยู่นะคะแม่แม่ลูกสาวยังอยู่เหมือนเดิมนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่คอยคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจลูกๆนะคะเวลามีปัญหานะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่ๆพี่ๆนะคะที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะน้องน้ำขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เวลามีปัญหาแม่ๆไม่เคยทิ้งไปไหนเลยนะคะขอบพระคุณนะคะน้องน้ำก็ต้องขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องน้ำก็พาลูกสาวแม่ๆนะคะมาชมลูกสาวแม่ๆให้แม่ๆได้หายคิดถึงนะคะแม่ๆดูลูกสาวตัวโตๆนะคะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากแม่ๆเข้ามาให้กำลังใจเอสของแม่ๆด้วยนะคะนกแก้วของแม่ๆด้วยนะคะแม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าอ่าคุณครูบอกว่าคลิปก็จะไม่ค่อยแจ้งเตือนด้วยนะคะแม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะกดไลค์ให้ทุกคลิปนะคะแม่ๆคลิปจะได้แจ้งเตือนนะคะก็สำหรับคลิปนี้น้องน้ำก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะแม่ๆสวัสดีค่ะ